การจะดำรงชีวิต อยู่บนโลกใบนี้ ให้ชีวิตมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องอาศัยปัญญา ความรอบรู้ ในหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้ปลอดภัย จากอบายภูมิ ไม่ต้องไปเป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ชีวิตของเราจะได้มีความสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะการเดินทางในวัฏสงสาร อันยาวไกลนี้ จะต้องไม่ถลำไปทำบาปอกุศล เพราะเมื่อไปทำบาปกรรมเข้าแล้ว ก็ต้องมีทุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น ต้องหมั่นอบรมจิตใจของเรา ให้บริสุทธิ์ ผ่องใส อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อใจเราใสก็จะได้เกิดดวงปัญญา ในการที่จะดำรงชีวิต ให้ถูกต้องปลอดภัยและก็มีชัยชนะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกายชาดกความว่า กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ยาติสังวปเตพีชัง ตาติสังรุหเตพลัง ใครทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ใครทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น มนุษย์ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว ต่างก็ดิ้นรนแสวงหาทรัพย์ เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หากขาดปัญญาและขาดกัลยาณมิตร ช่วยชี้แนะตักเตือน ก็อาจจะไปประกอบมิจฉาอาชีวะ หรืออาชีพที่ผิดศีลผิดธรรม ทำให้ชีวิตตกต่ำมืดมน เพราะต้องทำบาปกรรมทุกวัน โดยไม่รู้ว่า อาชีพที่ทำอยู่นั้น ได้นำพาชีวิตตนเข้าไปใกล้ อบายภูมิไปทุกวัน ตราบใดที่บาปกรรมยังไม่ส่งผล คนโง่เขลาเบาปัญญาก็ยังนึกกระหยิ่มใจ ว่าบาปที่ตนเองกระทำเอาไว้ส่งผล ก็ต้องทนทุกข์ทรมาน ในอบายภูมิ พอถึงเวลานั้น มันก็สายไปเสียแล้ว สายเกินที่จะเริ่มต้นใหม่ เหมือนดังเรื่อง ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ที่ชีวิตของบุคคลคนหนึ่ง ได้ประกอบอาชีพ ฆ่าโคเอาเนื้อไปขาย ทำให้มีทุคติเป็นที่ไป เรื่องก็มีอยู่ว่า ในเมืองสาวัตถี มีนายโคคาดคนหนึ่ง ได้ฆ่าโคเอาเนื้อไปขาย ที่ตลาดเป็นประจำ แล้วบนิสัยส่วนตัวของเขา เป็นคนชอบทานเนื้อเป็นชีวิตจิตใจ หากวันไหนขาดเนื้อ จะหงุดหงิด ไม่ยอมทานอะไรเลย นายโคคาด ได้ประกอบอาชีพนี้อยู่นาน ถึง55 ปี ทำให้จิตใจของเขาหยาบกระด้าง ไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ถึงบ้านจะอยู่ติดวัดพระเชตวัน แต่ก็ไม่เคยเหยียบย่างเข้าวัด การทำบุญให้ทานก็ไม่เคยทำ แม้พระบรมศาสดา และภิกษุสงฆ์ จะเสด็จผ่านหน้าบ้านทุกวัน เขาก็ไม่เคยนึกคิดที่จะใส่บาตร หรือเกิดความเลื่อมใสเลย เย็นวันหนึ่ง หลังจากขายเนื้อหมดแล้ว ก็เดินถือเนื้อที่เหลือสำหรับตนกลับบ้าน ได้ส่งเนื้อให้ภรรยา ไปปรุงเป็นกับข้าว ส่วนตัวเองก็ไปอาบน้ำ จังหวะเดียวกันนั้น ได้มีเพื่อนของนายโคคาด มาขอซื้อเนื้อกับภรรยาของเขา เพราะวันนี้ที่บ้านเขา มีแขกมาเยี่ยม จึงต้องทำอาหารเลี้ยงแขก แต่ภรรยาบอกว่าเนื้อหมดแล้ว เพื่อนของนายโคคาดก็ไม่เชื่อ จึงคะยั้นคะยอว่า เธออย่ามาปิดบังฉันเลย ถ้ามีก็ขายเถิด ภรรยานายโคคาด ยืนกรานว่า ไม่มีจริงๆ ไม่ได้ปิดบัง จะเหลืออยู่ก็แค่เนื้อก้อนเดียว ที่สามีให้เอามาปิ้งสำหรับเป็นอาหารเย็นนี้เท่านั้น เพื่อนนายโคคาดจึงคิดว่า หากเราขอซื้อดีๆคงจะไม่ได้เนื้อแน่ ในช่วงที่ภรรยาของนายโคคาดเผลอ จึงหยิบเนื้อไปด้วยอาการวิสาสะ ฝ่ายนายโคคาด เมื่ออาบน้ำเสร็จ เตรียมจะลงมือทานข้าว เห็นแต่ข้าวกับผักต้มเท่านั้น จึงมองหน้าภรรยาแล้วถามว่า เนื้ออยู่ไหนน่ะ ทำไมไม่มี ก่อนไปอาบน้ำฉันได้ส่งให้แล้วนี่ ภรรยาเขาก็ตอบว่า เมื่อกี้นี้เนี่ย เพื่อนของพี่มาขอซื้อเนื้อไปทำอาหารเลี้ยงแขก ที่บ้านเขา ถึงฉันจะบอกว่าเนื้อขายหมดแล้วเหลืออยู่แต่เนื้อที่จะปิ้งให้พี่เท่านั้น แต่เขาก็เซาซี ลบเราจะเอาให้ได้ พอฉันเผลอเขาก็รีบหยิบไปโดยไม่บอก นายโคคาดฟังแล้วหงุดหงิดมาก บอกว่า เมื่อไม่มีเนื้อ ฉันกินข้าวไม่ลงหรอก ไปแล้วก็ถือมีดเดินไปหลังบ้าน แต่ไปง้างปากโค เอามือสอด ดึงลิ้นโคออกมา แล้วใช้มีดคมๆตัดที่โคนลิ้นทันที จากนั้นก็ยื่นส่งให้ภรรยาไปปิ้ง เมื่อลิ้นโคสุก ภรรยาก็รีบนำมาให้สามี ที่นั่งรออยู่ทันที ส่วนโคที่ถูกตัดลิ้นทนบาดแผลไม่ไหว ก็ได้ล้มตายลงอย่างน่าเวทนา ขณะที่นายโคคาด กำลังนั่งทานลิ้นโคปิ้งอยู่นั้น เหตุการณ์ที่ใครๆไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือ ลิ้นของนายโคคาด ก็ได้หลุดออกจากปาก ตกลงในถาดอาหารตรงหน้า เลือดได้ไหลออกไม่หยุดเหมือนกับอาการของโค ตัวที่เขาตัดลิ้นนั่นแหละ ทำให้นายโคคาดตั้งดิ้นทุรนทุราย คลานร้องไปมาอยู่ในบ้าน ด้วยความทุกข์ทรมาน ในที่สุดก็ทนไม่ไหวได้ตายลง บาปกรรมที่เขาทำมาตลอด55ปี ได้ดึงดูดให้เขาไปเกิดในอเวจีมหานรกทันที ต้องไปทนทุกข์ทรมานอีกยาวนานทีเดียว นายโคคาตมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง กำลังยืนดูผู้เป็นพ่ออยู่ใกล้ๆได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ตกใจ ภรรยาของนายโคคาตจึงพูดกับลูกชายว่า พ่อของลูกได้รับกรรมแล้ว ต้องคลานร้องไปมาอยู่ในบ้านเหมือนโค ลูก อย่าประกอบอาชีพอย่างพ่ออีกเลย จงไปหางานทำที่อื่นเถิด ลูกชายนายโคคาตกลัวจะลงรอยเดิมของพ่อ อย่างที่แม่พูด จึงร่ำลาแม่ด้วยความอาลัยอาวรณ์ เดินออกจากบ้าน ไปเมืองตักกศิลา ได้ไปเป็นลูกมือของนายช่างทอง เป็นการหาประสบการณ์ใส่ตัว มีอยู่วันหนึ่ง นายช่างได้ทดลองให้บุตรนายโคคาต ทำเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง แล้วก็กลับไปพักผ่อนที่บ้าน เมื่อกลับมาดูผลงานที่สั่งไว้ เห็นว่า ชายคนนี้ เป็นคนมีพรสวรรค์ ขณะทำงานครั้งแรกก็ยังทำได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ หากประกอบอาชีพนี้ ชีวิตต้องเจริญรุ่งเรืองเป็นแน่ นายช่างทอง จึงยกลูกสาวตนให้เป็นภรรยา จากนั้นก็มอบหมาย ให้ทำหน้าที่สืบทอดตำแหน่งช่างทอง จากตนต่อไป เมื่อชายหนุ่ม ได้เป็นลูกเขยของนายช่างทองแล้ว ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ได้ให้กำเนิดลูกชายลูกสาว ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ เมื่อลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ได้ย้ายครอบครัว กลับไปประกอบอาชีพอยู่ที่เมืองสาวัตถี ทำให้พวกลูกๆของช่างทอง ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเห็นพ้องต้องกันว่า ควรจะให้พ่อได้โอกาสสร้างบุญ เพราะตอนนี้ท่านก็ชราภาพมากแล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน วันรุ่งขึ้น พวกลูกๆก็ได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ ให้มาฉันภัตตาหารที่บ้าน เมื่อพระองค์และหมู่ภิกษุสงฆ์ ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็กราบทูลเจตนารมณ์ของตัวเองให้ฟังว่าที่พวกข้าพระองค์รวมตัวกันถวายภัตตาหารในวันนี้ ก็เพื่อให้คุณพ่อได้มีโอกาสถวายมหาสังฆทาน ขอพระองค์ได้โปรด อนุโมทนาบุญ และแสดงธรรมแก่คุณพ่อของข้าพระองค์ได้เถิด พระบรมศาสดา ตรัสเรียกผู้เป็นพ่อเข้ามา ทรงให้สติว่า อุบาสก ท่านแก่ชราแล้ว ร่างกายของท่านก็แก่ง่อมเหมือนกับใบไม้เหลือง ทูตของพญายม ปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านตั้งอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม ท่านจงรีบสร้างบุญกุศลไว้เป็นเสบียงในปรโลก รีบทำที่พึ่งให้แก่ตน จงเป็นบัณฑิต อย่าได้เป็นคนพาลเลย ทรงแสดงโทษถึงการเวียนว่ายตายเกิด และทางที่ไม่ต้องเกิด อุบาสกได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้น ก็ได้ถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ อีกหลายครั้ง และเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาอีก ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี เป็นผู้มีคติเที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตคนเราน่ะพลิกผันได้ ด้วยการกระทำของตน นายโคคาดขาดปัญญา พินิจพิจารณาในการดำเนินชีวิต แม้อยู่ใกล้วัด แต่ก็เป็นเหมือน คนมีดวงตามืดบอด เนื่องจากไม่มีความศรัทธา เลื่อมใสในพระรัตนตรัย จึงมีชีวิตที่ผิดพลาดและมืดมนมาตลอด และที่สุดก็ต้องพบจุดจบที่น่าอเนจอนาถ และต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในมหานรก ต่างจากชีวิตของลูก และหลานๆของตนอย่างสิ้นเชิง ที่ได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา แม้ลูกชายจะได้ทำบุญในวาระสุดท้าย แต่ก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา จนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีบุคคล ก็ถือว่า ยังไม่สาย และนับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐทีเดียว ฉะนั้น ควรที่เราจะต้องเรียนรู้ เรื่องความเป็นจริงของชีวิต ควรศึกษาดูว่า อาชีพไหน ควรทำ และไม่ควรทำ จะได้ไม่ทำผิดพลาด ขณะเดียวกันก็ให้มีธุรกิจ และจิตใจควบคู่กันไปด้วย งานทางโลกก็ทำกันไป ส่วนงานสร้างบารมีก็ต้องทุ่มเททำให้เต็มที่ จะได้มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้ากันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข